โอ้ นี่แหละครับเทิงภูเขาครับเทิงฮ้อนเทิงบรรยากาศดีครับ แนวนี้แหละครับ แนมไปพุ่นกะ เป็นที่ราบลุ่มต่ำครับทางลุ่มครับ อันนี้ก็เทิงหลังภูนะครับ ไปทางพุ่นก็สิเป็น เขื่อนครับทางพุ่นเป็นเขื่อน
เที่ยวป่าครับดังไฟนี่ครับ เอาแหนง ใบแหนงใส่หน่อยไล่ยุงยุงหลายคัก
สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับอาร์มในช่องอาร์มขวานจ๊าบครับผม มื้อนี้ผมกะสิไปขุดปลาไหลเผือกครับ แต่ว่า ย่างมาผ่านมาทางน้ำตกก็เลยแวะชมบรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่า หม่องสิไปเอานี่อีกไกลครับปลาไหลเผือกตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไปชมบรรยากาศลุ้นไปนำกันครับผม
มาเที่ยวน้ำตกกับยูทูบเบอร์ สองคน
เอา
ได้ซอสคุยฝ่ายมื่นพอดี
โอ้ไผเอาไผอะ ไผเอาที่บ่กินกัน โอ้ไผมึงนี่ไผเอาเจ้ามาอาบน้ำอยู่นี่ครับ แวะเรื่อยๆครับแวะกลางป่ากลางเขา แวะน้ำธารน้ำตก ช่วงบรรยากาศหน้าฝนใกล้ที่แหละครับมีน้ำให้เบิ่งครับ ที่ ฮ่มก็ร่มรื่นดีครับ เป็นบรรยากาศที่ น่าเข้ามาสัมผัสครับในป่าธรรมชาติ ของ ภูเขาครับ หาบักหอยครับหอยน้ำตกครับ <laughs> มีบ่นี่หอยน้ำตกนี่ โอ้ นี่แหละครับเทิงภูเขาครับเทิงฮ้อนเทิงบรรยากาศดีครับแนวนี้แหละครับ แนมไปพุ่นกะ เป็นที่ราบลุ่มต่ำครับทางลุ่มครับ อันนี้ก็เทิงหลังภูนะครับ ไปทางพุ่นก็จะเป็น เขื่อนครับทางพุ่นเป็นเขื่อน
<laughs>
พอแล้วครับปลาไหลเผือก ต้นบักใหญ่นี่แหละครับนี่
ปลาไหลเผือกอยู่พระลานหิน
ต้นนี้ แต่ว่ามัน ขึ้นอยู่พะลานขึ้นกับต้นไม้ต้นอื่นครับ
โอ้ไม่ได้การเลย
นี่ครับต้นบักใหญ่ครับ เบิ่งเงามัน
งามศิลปะไทยเอา
บอนไซ
เนี่ยแตกออกหลายงา
ครบมาเลยนี่ ครบมันทางนั้น
มีฮอดอันกล้วยไม้อยู่นี่ครับขึ้น บ่ธรรมดาเด้ครับ
หน่อยได้นี่ไงนี่
ต้นใหญ่แต่ว่าเอาบ่ได้ครับมัน เบิ่งแล้วมันขุดยากครับ สิตามหาปลาไหลใหญ่ๆจังซี่แหละครับมันค่อย อยู่ได้โดนครับหาหัวมันคือสิใหญ่ดีครับแต่ว่า เอาบ่ได้ครับตัวนี้ครับ ถ่ายไว้ถ่ายให้เบิ่งครับตัวนี้ครับ บ่ได้เอาหรอกครับ นี่ครับ เบิ่งความสูงของ ต้นปลาไหลเผือก
พูดแล้วก็เอิ้นผู้จาน
พวนครับ
อามไทยนำ
นี่ครับปลาไหลเผือก พอเรื่อยๆครับหลายครับอยู่นี่ครับเป็นพระลานหิน แต่ว่าหากขึ้นน้ำมัน หลืบหินครับ นี่เบิ่งครับเบิ่งหลืบ
ล้างนี่มาเลยนี่มันคุดง่ายนี่
นี่ครับขึ้นน้ำหลืบจังซี่ครับ จักสิเอาจั่งใดหรอก จักมันกินหยังปลาไหลเผือกกัน
ทำงานไหมอ้าม
นี่ครับ กดอันนี้คือมันขึ้นน้ำ บนหินครับ แต่ว่าหากมันก็บ่คือปลาไหลปานใดหรอกครับมันคืองู <laughs>
ทั้งนั้นเลย
เอาฮากมาหน่อยผสม
เอาหามันนี่เนี่ย
หากมันครับ ได้ยินแต่เสียงอันเสียม กระทบกับหินนะครับ อันนี้ขั้นหากมันเลื่อยเลื่อยไปถึงขี้ดินมันก็ขึ้นอีกครับเป็นอีกต้นไม้อีกครับ ต้นปลาไหลเผือกเนี่ยครับมันเกิดน้ำหาก เกิดตามรากครับ ออกจากน้ำตกก็เป็นพระลานหินครับ พระลานหิน มีหลังคาแดด ปกคลุมครับ ฮ้อนขนาดเลยครับ เอาไว้เป็นห่มพอดี
นี่ครับมื้อนี้เราสิมา เบิ่งยาครับ มาขุดเบิ่ง ยา ปลาไหลเผือกครับ นี่ ว่านี่สิขุดได้บ่ได้หรอกครับ ปลาไหลเผือก ใบมัน ปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือกไงครับมันปลาไหลเผือกหน่อย มักอยู่น้ำพุน้ำผานะครับ น้ำหินน้ำดานครับ
อย่าง
หลาย
เชือกห้อง
ปลาไหลเผือกหน่อย โอ้ปลาไหลเผือกไงได้บ่ได้หรอกมีแต่ขี้หินครับ หินหลายๆมักอยู่น้ำหลืบหินครับหากอยู่เลิกเท่ได้ครับพี่น้องครับ สีขาวๆจังไหนบ่จะเกินปลาไหลเผือก <laughs> กกใหม่ก็ว่าปลาไหลเผือกนะครับ หากมันสีขาวครับขาวคือเอียน เอียนกับปลาไหลนี่นะครับ สีขาว เลิกเท่ได้ครับหากเพิ่นเนี่ย แต่ว่าเป็นยาดีครับ ยาดีสรรพคุณหลาย พูดไป ว่าได้ต้มกินครับ หากปลาไหลเผือก สรรพคุณหลายครับถ่ายพิษต่างๆก็ได้ครับ ถ่ายฝีในท้องก็ได้ครับ ถ่ายพิษ ไข้พิษเสมหะ แล้วก็โลหิตครับ ได้เลยนี่สรรพคุณมัน หลายแก้ไขหวัดไข้ไม่เรียแก้ได้เบิ้นนะครับต้มเอามาทุดมาต้ม เอาหากมันครับใส่หากมัน แก้วัณโรค ระยะบวมครับ ก็ได้ ครับเหงื่อครับพยาธิ ก็ได้ครับ แก้ทอนซิลอักเสบก็ได้ครับ แก้เจ็บคอในเวิร์ดครับ แก้โรคอัมพาต ก็ได้ครับ ช่วยครับถ่ายน้ำเหลืองก็ได้ครับช่วยขับถ่ายน้ำเหลือง แก้โรคท้องผูก ได้นะครับโอ้สรรพคุณหลายอย่างอยู่ครับ นั่นหากที่เป็นสี หากที่เป็นสีขาวๆครับนั่น หากเพิ่น เป็นสีขาวๆเลยครับ ใส่เลือกเราก็ได้ครับใส่เลือกเราเพื่อไปต้มกินเนี่ยเลือกเราครับ ใส่เลือกเรา เฮ็ดให้ทำให้อาเจียนครับและ กระทาย ใส่ล่าง พิษยาเสพติดครับ ใส่บำบัดผู้ที่ติดยาเสพติด แล้วก็แก้ อาการโล่งแดงจากยาเสพติด ก็ได้ครับนี่ปลาไหลเผือกนี่ ดีเลยครับ สรรพคุณหลายอย่างอยู่ ใช้รักษาไข้ตัวร้อน ไข้เปลี่ยนฤดู ใช้เป็นยาบำรุงโลหิต ช่วยรักษาความดันโลหิตสูงครับ เนี่ยปลาไหลเผือกครับ ช่วยขับเหงื่อครับ ช่วยแก้วัณโรค สรรพคุณหลายอย่างหัวต่ำ มันแตกแล้ว <laughs> หัวต่ำครับร่องโค้ง หัวมันสิหรอครับ ใส่ซะก้อนหินบินเลย
หัวเป็นหยัง
หัวมันเป็นหยัง ครับสรรพคุณ ช่วยแก้โรค แก้ไข้พิษสำแดงครับ ครับนี่ละ <laughs> สรรพคุณปลาไหลเผือกที่สำคัญนี่ครับ ช่วยกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศ ของเพศชายได้นี่ครับ <laughs> มันสิช่วยกระตุ้นแบบใดแล้วครับ อันยุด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 ไปจังเดียว นี่กระตุ้นจังไดนะ บำรุงหลังคลอดบุตรครับ นี่สรรพคุณมัน ต้านเซลล์มะเร็งก็ได้เลยครับ ปลาไหลเผือกโอ้ยสรรพคุณดีแท้เลยครับ ช่วยเพิ่มความบริสุทธิ์ให้ กับสเปิร์ม ช่วยในการกระตุ้นกามารมณ์ได้เป็นอย่างดีโอ้สรรพคุณ <laughs> สรรพคุณผู้ใดอยาก ลองเบิ่งก็ หามาต้มเบิ่งเสร็จแล้วครับ <laughs> สรรพคุณเพิ่นวางซั่น จักแม่นบ่แม่นดอกว่า
ใส่โทษก้นอยู่บ่ตัวนี้
สิแม่นตัวครับ ยูทูบเบอร์สอน ส่องอิหยังนี่ส่องนี่ ฮะ
<laughs>
ส่อง ว่าเบิ่งส่องอิหยังเกาะ
สองยังอามสองอามจำมาได้เลยเนี่ย
ฮะ
<laughs>
ส่องผมบ่
พอแล้วส่อง
โอ้จนจำมาได้แล้วอาจารย์เปลี่ยน
อิหยังเกาะสอน อิหยังเกาะ
ล่าสุดนี่สอนอย่างนอสอนเตางอยวะ
สอนเตาง่อยส่องสอนเตาง่อยครับ ติดตามกันได้ครับติดตามกันได้ ส่องสอนเตาง่อย <laughs> อันนี้ส่องขวานจ๊าบครับนี่ โอ้หามขวานจ๊าบ ใกล้แล้วครับพี่น้องครับใกล้แล้ว
เดี๋ยวได้เปลี่ยนหม่องแล้วครับ
ผู้ละหากง่ายเลยครับ ทำแขนมาเลยครับ หากง่ายซ้ำแขน
ง่ายๆเนาะอามเนาะ
ครับใกล้แล้วครับ โอ้อยู่เลือกแห้งครับขุดยากแห้ง ยาดีต้องมีอุปสรรคแน่แม่นบ่ครับพี่น้องครับ เอิ้นว่ายาดีต้องมีอุปสรรคแน่ครับว่าโอ้ยเลิกขนาดครับเพิ่น กูโดนเติบเลยสองคนแล้วท่านได้ฮอด มองสิเอาอยู่เด้ครับ เดี๋ยวก็เป็นความจริงหรอกครับอีกบ่โดน อยู่เลิก
โอ้จบบ่ถึง
เลิกเถอะดิ เอาเลย พอได้ซึก
ตัดเลยครับ
ตัดมาให้ท่านผู้ชมมันส้มมึงดู เป็นจั่งใด สิเป็นหมูหรือสิเป็นจา สิเป็นตะกร้าหรือสิเป็นของใส่ปลา น่ะ น่ะ
โอ้
น่ะ น่ะ
โอ้ แท้นี่
สับลงจนเอา เสียมขึ้นบ่ได้บ่ได้ครับพี่น้องครับผม เลือกแห้ง เลือกเติบเลยครับผมพูดนะ น่าสำเร็จครับสำเร็จแล้วพูดนะส่งดูส่งดูส่งดูเอาถือส่งดู
ปลาไหลเผือก
โอ้
หัวใหญ่ครับแต่ว่า
หัวใหญ่อยู่ครับพูดนะ
หัวใหญ่ครับ
อ่ะ
พูดนะ
ขวาน
โอ้ นี่นะครับปลาไหลเผือก
เครื่องซัก
นี่ครับ
มีเครื่องอยู่แล้ว สามเครื่องสี่เครื่อง
ใส่เครื่องซักบ่เมิดทัน
ก็จริงหากมันจะเป็นสีขาวๆนะครับ
เดี๋ยวจะไปล้างให้เบิ่ง
สีขาวหลัง
ยืมเอาได้นึก
ให้เบิ่งอีกครับเท่านั้นครับ
อยู่บางยานเนี่ยมันไปได้เลย
ครับก็ประมาณนี้แหละครับ
ห่วยหักเลย ตกแห้งอะไรก็ น้ำบ่เขานะ มันเหมาะเลยนะอันนี้คนมาเอาขี้หินขี้หยังออกให้โอ้ยเขาน่าสบายเลยนะ ตรงนี้มันก็แม่นเนี่ยเราขึ้นมาจากข้างหลังยางมาเลย น้ำมันทำให้ขาดมาไหล
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สำเร็จแล้วครับ แต่ว่า ได้ บ่ ใหญ่ปานใดครับขุดยากครับมันอยู่ในก้อนหินครับ แต่ก็ สำเร็จแล้วครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำด้วยครับผม เดี๋ยว คลิปต่อไปก็สิหาสาระดีๆหรือสิแล้วก็สิปรับปรุงคลิป ให้ ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ